กลับมาเดือดมันกันต่อนะครับใน LWC Super Champ ครับสังเวียนมวยไทยสุดระทึกใจจากสนามมวยลุมพินีรามอินทรานั่นเองนะครับมาถึงคู่ที่สามกันแล้วครับพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์นะครับวันนี้จอมบูจากแดนยะลาเมืองใต้ครับเจอกับกำปั้นแดนทะเลทรายโมร็อกโกครับและทั้งคู่มาลุ้นรางวัลกันในช่วงท้ายรายการกับ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดนะครับและก็ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมสนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ This is the third bout of tonight Thailand versus the fighter from Morocco มุมน้ำเงินครับต่างชาติจากโมร็อกโกนะครับสไตล์การชกต้องบอกครับว่าบู๊ดูเดือดและใจสู้เกินร้อยแน่นอนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเอาละครับพร้อมแล้วไปพบกันเลยดีกว่านะครับ Ladies and gentlemen, please welcome the blue corner from Morocco Adam Ben Wawa. นักชกวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับดาวรุ่งจากแอฟริกาเหนือโมร็อกโกครับ วันนี้จะแจ้งเกิดใน LWC Super Champ ได้หรือเปล่าครับขอเสียงปรบมือต้อนรับมุมน้ำเงินอาดัมเบนวาวา ร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับ มุมแดงจากประเทศไทยกันบ้างครับอายุสูสีกันครับยี่สิบสองปีครับแล้วก็สถิติการชกสามสิบห้าไฟต์ชนะยี่สิบสี่ครับนักมวยแดนใต้จังหวัดยะลา Ladies and gentlemen, please welcome the red corner from Thailand เมฆดำ ก.กัมปนาท แดนสตอ ยะลา เมฆดำ ก.กัมปนาท และสำหรับผู้ชี้ขาดบนเวทีครับกรรมการอนุกูลตามศรีรำครับ
คู่ที่สามนะครับในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับ เมฆดำกกัมปนาทพบกับนักมวยจากโมร็อกโกอดัมเบนวาวา
หนึ่งร้อยสี่สิบสามปอนด์ครับพิกัดน้ำหนักของมวยคู่นี้ครับ ไปรู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับมุมแดงก็คือเมฆดำกกัมปนาทครับ นักชกจากจังหวัดยะลาครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อายุยี่สิบสองปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร สามสิบห้าครั้งชนะยี่สิบสี่ แพ้สิบแล้วก็เสมอหนึ่งครับ ส่วนคู่ชกของเขาครับอดัมเบนวาวานะครับยี่สิบเอ็ดปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรจากโมร็อกโกครับสามสิบครั้งชนะสิบห้าแพ้สิบสองแล้วก็เสมอสามครับ โอ้รูปร่างอายุ สถิตินี่ใกล้เคียงกันมากๆครับคู่นี้ครับถือว่าถูกคู่เหลือเกินครับติดตามผลงานของทั้งคู่
ไทยกับโมร็อกโกนะครับ นี่ครับดูการ ไหว้ครูการร่ายรำของอดัมเบนวาวาครับ เป็นการบริกรรมคาถานึกถึง บุญคุณของครูบาอาจารย์นะครับแล้วก็เป็นการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ กรรมการบนเวทีครับอนุกูลตามศรีรำหรือว่าอามี่สศิประภายิม ต่อยดีต่อยสนุกนะครับก็ลุ้นรางวัลนะครับ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็ Fight of the Night คู่มวยดุเดือด สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ วันนี้คู่ชิงเราได้ไปแล้วนะครับนินลูกมะขามหวานเจอกับพันชัยโรงเรียนกระเทียมวิทยาโอ้โห
อืม
ถูกคู่ครับ
ครับ
เก๋าเจอเก๋าแล้วครับแหมนึกสภาพนึกเกมไม่ออกอาจจะไปเป็นการชิงเหลี่ยมชิงไหวชิงพลิบหรืออาจจะจบเร็วนี่โอ้โหคาดเดาลำบากครับ
ใช่ครับ แฟนมวยก็ลองเปรียบเทียบฟอร์มกันดูครับ นัดชิงชอบใครเดี๋ยวไปเชียร์กันนะครับ ก็จะชกเป็นคู่ที่เจ็ดนะครับ ดูคู่นี้ก่อนครับโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
เปิดฉากมาก็ลุยกันแล้วครับ
รีบไปไหนครับ <laughs> ดูครับล็อกวงในเลยครับเมฆดำครับ ล็อกไม่ยอมปล่อยครับ
นะลุยครับทางด้านเมฆดำ แบบนี้มีโอกาสไม่ครบยกครับดูการออกอาวุธของทั้งคู่ครับโอ้เรียกว่าไม่มีประหยัดไม่มีเก็บทรงกันเลยครับอาวุธมีเท่าไหร่ใส่เต็มครับ อ่ะวงในกรรมการแยกมาครับ
แม่เหมือนว่าเมฆดำนี่อยากจะปิดเกมให้เร็วเลยครับมาแล้วครับหมัดเมฆดำอดัมหนึ่งสอง โอ้โหต่อยแม่นเหลือเกินนะครับเตะซ้าย โอ้แลกกันไปแลกกันมาครับแบบนี้เดี๋ยวน่าจะมีนับเลยครับไม่นับก็น็อกเลยครับ
โอ้ดูครับดูการต่อยหมัดนี่เรียกว่าเปิดหน้า แลกกันแบบชัดเจนครับอ่ะวงในนี่ไม่ค่อยถนัด แยกดีกว่าครับมาลุยกันที่วงนอก
อ่ะบวกกันดีกว่าครับบวกกันให้รู้เรื่องครับใครหนักใครแม่นกว่าหัวแข้งขวาไปครับเมฆดำโอ้โหรับเต็มๆเลยครับอดัมเบนวาวาครับ แม่เอลแอนเลย คล้องวงในครับตี แม่ก็ยังตีกันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ
อืม อ่ะเห็นแล้วครับว่าแข้งของเมฆดำทำงานได้ดีครับแต่อดัมหมัดก็น่ากลัวครับ อ่ะนี่ครับหนึ่งสองครับเมฆดำไม่ถอยครับ เมฆดำ
โอ้ย แม่โดนหมัดขวาแต่ว่ายังไม่เป็นไรครับ โอ้สาวหมัดน่ากลัวครับอดัมเบนวาวา
โอ้ดูการออกอาวุธนี่คือไม่มีแบบ กักอาวุธกันเลยครับไม่มีประหยัดอาวุธเอ้าจังหวะนี้เสียหลักครับ
อ้าว แหมสามยกนะครับต้องบริหารแรงดีๆนะครับ โถหมดใส่หมดนี่บางทีสองยกนี่อาจจะไม่เหลือ เอาหมัดซ้ายมาแล้วครับอดัม แหมไม่ทราบว่าดำไหนจะชนะนะครับเมฆดำหรือว่าอดัมครับ
โอ้โหดูครับ
โอ้โหมีศอกครับอดัมเป็นวาวา เอาเริ่มโดนเยอะแล้วครับเมฆดำ เข้าไปแข้งซ้าย โอ้โหแต่ก็สู้ดีจริงๆครับเมฆดำกอกัมปนาท
อ้าว อ่ะลุยต่อครับ มีเท่าไหร่ใส่หมดครับไม่ต้องประหยัดไม่ต้องไม่ต้องประหยัดครับโอ้โหดูครับ เรี่ยวแรงนี่จะเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากันครับเอาตรงนี้ให้สุดก่อนครับอ่าอย่าลืมว่ายังเหลืออีกสองยกนะฮะ อ่ะลุยเข้าไป ลุยต่อครับ
ต่างคนต่างโดนด้วยนะครับ ขยับไปครับแหมสับขามาอดัมสายหน้าบอกไม่เป็นไร เมฆดำก็เดินลุยสิครับจะไปรออะไร โอ้โหต่อยลำตัวครับ แต่ก็มาหมัดเดียว ฟันศอกครับ
นะช่วงปลายยกแล้วครับช่วงปลายยกหมดยกที่หนึ่งครับ เดี๋ยวมามันกันต่อ
กลับมาชมกันต่อนะครับ นี่ทีมงานของเมฆดำเลยครับแหมก็ต้อง กระตุ้นต้องเตือนกันหน่อยแล้วครับ บอกว่าให้เน้นๆ ดูไฮไลท์ครับยกแรกโอ้โหลุยก็ใส่นี่เจอหมัดสวนของอดัมเหมือนกันนะครับ นี่ลุยต่อยหน้าต่อยลำตัวครับโอ้โหในช่วงยกแรก คนละทีคนละคำคนละหมัดคนละแข้งครับหวดเข้าไปครับเต็มๆอดัมนี่ก็โดนเต็มๆแต่ว่ายังกัดฟันนะครับนี่ครับหมัดขวาได้ครับ แหมลูกนี้เขี่ยขาหน้าเสียหลักนิดหน่อย
โอ้โหจังหวะบวกหมัดนี่ครับมีศอกด้วยนะครับอดัม แม่สิ่งที่เพิ่มมาคือศอกครับแล้วทำได้ดีด้วยครับ เอาละครับมาลุยกันต่อยกที่สองครับ เรียกว่า ใส่กันแบบชนิดที่ใครดีใครอยู่ กรรมการเช็ดนวมครับ เช็คความเรียบร้อยฟันยางใส่ไหมเรียบร้อยครับลุยต่อครับยกที่สอง
เมฆดำหวดก่อนแล้วครับโอ้โหอดัมก็มีหมัดสวนมา แหมหมัดแรกแข้งเลยครับตอนนี้ หวดขวาแบบเน้นๆครับเมฆดำเอาเจอหมัดของอดัมครับ โอ้คนหนึ่งมีหมัดคนหนึ่งมีแข้งครับโอ้ยเจอหมัดขวาลูกนี้เสียหลักล้มลงไปครับ
อืมอ่ะเริ่มจะขยับเดินบ้างครับอดัมเมฆดำมีแข้งครับอดัมสับขาครับ ไม่มีใครถอยนะครับดูฮะแผนของทั้งคู่ อ่ะ ขยับทีบเข้าไปครับเมฆดำ เดินด้วยความมั่นใจครับ ยังไงดีอะไรก่อนดีเอาแข้งไปก่อนแล้วกันครับ อ่ะหมัดคืนครับเมฆทางด้านอดัม
โอ้เจอจังๆแต่ว่ายังไม่เป็นไรนะครับ เมฆดำกอกัมปนาทเจอหมัดของอดัมเบนวาวาไปหลายครั้งแล้วแต่ว่า แหมแค่สะดุดแค่สุดยังไม่มีให้เห็นนะครับ
อืมอ่าแข้งขวาอีกแล้วครับแม่ทำงานได้ดีอีกแข้งหนึ่งครับเต็มเต็มครับไม่มีบังเลยเอามา
โอ้โห เดี๋ยวจะเสียน้ำใจครับเขาให้มาก็ต้องรับเต็มๆครับอดัมเบนวาวาบอกไว้ แลกกันแล้วครับแลกกันคนละหมัดเอาโอ้โหชวนเชิญชวนครับอ่าเขาออกการเชิญครับต้องไปหน่อยครับ โอ้โหมีศอกมาแล้วครับอดัม
อืม
แม่จะทะเลอะทะล่าเข้าไปก็ต้องระวังด้วยนะครับ
แม่ก็ฟันบ่อยนะแต่ว่าเมฆดำยังเหนียวครับ ยังไม่มีเลือดให้เห็นนะครับ อ่าลุยต่อครับเมฆดำ มีหมัดแล้วก็เข้าไปเจอหมัดของอดัมเหมือนกันครับอ้าวจังหวะนี้
ต้องกอดนะครับต้องกอดเลยโอ้โหเจอหมัดของอดัมเบนวาวา
โอ้ดูครับก็เรียกว่าเจียนอยู่เจียนไปทั้งคู่ครับอาวุธที่ออก อ้าวลุยไปครับแข้งซ้ายครับหมัดของอดัมไม่โดน จังหวะนี้ ยังครับ ซ้ายไปครับ มีอีกไหม มีอีกไหมเอาหมัดชุดครับ ตัดลำตัว
โอ้อย่าเพิ่งช้าครับนะครับแข้งขวาต้องออกเยอะๆครับเมฆดำ เดินเบียดเข้าไปจิ้มลำตัวเอาเจอหมัดขวาโอ้โห แหมโดนบ่อยไม่ดีครับหมัดของอดัม เริ่มจะต่อยได้เยอะแล้วนะครับอบันอดัมเบนวาวาครับ เข้าไปเจอศอกของอดัมอีกแล้ว โอ้โหทีมงานของเมฆดำนี่ก็บอกให้เดินเลยครับ ต้องเดินเข้าหา โอ้ดูเหมือนว่าจะช้าลงไปแล้วครับเมฆดำครับเจอของอดัมเบนวาวาเยอะอดัมก็เตะมาครับอ้าวเมฆดำมาครับแข้งขวา โอ้เหมือนจะช็อตไปเลยครับเมฆดำ เจอหมัดซ้ายอีกแล้วโอ้โห หน้าแงนนะครับเอาเจอหมัดขวาแล้วครับแป้แต่ว่ายังยืนอยู่ได้ครับ
อืมโอ้ชุดใหญ่เลยครับศอกอีกทีนึงครับโอ้โหดูครับอาดัมนี่มีหมัดมีศอกครับเล่นของหนักเลยครับแตกหรือยังครับรู้สึกว่าจะได้เลือดแล้วนะครับทางด้านเมฆดำโอ้โหพายุศอกพายุหมัดหมัดศอกหมัดศอกเอ้าไหวไม่ไหวครับไหวไม่ไหวครับช่วงปลายยกแล้วครับ
โอ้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  โอ้ โอ้โห ได้เลือดเลยครับ แหมเมฆดำกอกัมปนาทได้เลือดไปฝากที่มุมเลยครับหมดยกสอง โอ้ปลายยกนี้คลื่นลมโหมกระหน่ำครับนี่ครับสภาพใบหน้าของเมฆดำกอกัมปนาทครับพี่เลี้ยงให้น้ำบ้วนน้ำมานี่มีแต่เลือดทั้งนั้น ไปดูเลยครับ ยกที่สอง นี่แรกๆนี่แหต่อยทางด้านของอดัมเบนวาวานี่เสียหลักไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าหลังจากนั้นครับโอ้โห
มีท้าทายครับ โอ้โหนี่ฮะหมัด หมัดไม่เท่าไหร่ครับศอกนี่หนักเลยครับนี่ครับโอ้โหนี่ครับเต็มเต็มครับ นี่ฮะแล้วก็มาไปอีกเป็นชุดใหญ่ๆครับจัดให้ครับอดัม ไม่ขอก็จัดให้ครับ นี่ครับอีกทีหนึ่งครับเต็มเต็มศอกครับ ได้เลือด
แหม่ก็เรียกว่าเจียนไปเจียนอยู่นะครับช่วงปลายยกที่สองของเมฆดำกอกัมปนาทนะครับ โอ้บอกว่าสลินมานี่น่าจะประมาณเกือบเกือบครึ่งกระปุกเลยครับ อ่ะไปต่อลุยต่อครับดูว่าจะสานฝันได้หรือเปล่าครับอดัมเบนวาวาครับจากปลายยกที่แล้ว โอ้โหงัดศอกไปก่อนเลยครับ แหมที่โปะมานี่หายไปหรือยังครับวัสลิน หมัดขวาครับยังเฉียวไป โอ้ต้องฮึบหน่อยครับ เมฆดำต้องฮึบหน่อย โอ้ไปยืนเปิดหน้าลอยตานี่มันไม่ได้นะครับปักศอกไปอีกแล้ว
อืม นี่ครับจังหวะเข้ามวยนี่หลวมครับมีโอกาสโดนศอกครับ โอ้แล้วอดัมแกไม่ได้ฟันเบาๆดูสิหนักๆทั้งนั้นเลยครับดูสิครับ
โอ้โห
โอ้โห เอาตอนนี้จะเข้าไปขย้ำอีกหรือเปล่าครับอดัม
โอ้ให้เป็นห่วงครับเห็นสภาพของเมฆดำกอกัมปนาทครับ ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะช้าครับ คิดช้าทำช้าไปแล้วแต่ว่าใจยังสู้ครับโอ้โหเตะเข้าหน้าอีกอดัมก็ไม่เร่งนะครับมาทีละอย่างมาทีละชุด
โดนเขี่ยล้มลงไปอีกครับทำท่าลุกช้าครับ โอ้อาการไม่ค่อยดีครับเมฆดำ นี่ครับคือบล็อกอาวุธไม่ค่อยอยู่ครับเวลาอดัมแกต่อยหมัดฟันศอกมานี่โดนเยอะเลยครับ นี่ฮะโดนอีกแล้วครับซ้ายไป โอ้มีแกว่งชัดเจนครับกระเด็นกระดอนครับเจอถีบเข้าไป ตัดลำตัวครับ อ่ะดูว่าอดัมจะปิดเกมได้เลยหรือเปล่าครับ จะเร่งขนาดไหนครับตัดลำตัว นี่ครับโดนอีกแล้วครับ
โอ้โหโดนเยอะนี่กรรมการไม่มีสิทธิ์ยุติการชกเลยนะครับเพราะว่าเมฆดำตอนนี้ไม่ได้ตอบโต้อะไรเลยครับโดนอาวุธของอดัมเบนวาวาอยู่ตลอด แต่ว่ายังยืนสู้ครับ เขี่ยไปที่บริเวณพับนอกต่อยลำตัว โอ้ยืนนิ่งๆครับเมฆดำเจอหมัดขวาอีกแล้ว
อืมโอ้รับอย่างเดียวเลยครับรับอย่างเดียวเลยครับโอ้ยขาก็เจ็บ
โอ้โหเจ็บไปหมดเลยครับเจ็บไปหมดเลยครับ ยุติเลยครับโอ้โหเพราะว่าออกมานี่ยังไม่ได้โต้สักแอะเลยครับ
อืม ออกอาการเยอะครับกรรมการก็จ้องอยู่สักพักแล้วครับ ยุติการชกดีกว่าครับเพื่อเป็นการเซฟนักมวยครับ เพราะว่าอาการไม่ไหวจริงๆครับเมฆดำโดนสะสมมาตั้งแต่ช่วงต้นยกแล้วนะครับแล้วก็ปลายยกที่สองนี่เห็นชัดเลยครับว่าโดนเยอะมาก นี่ครับ แต่หัวใจดีนะไม่ยอมทิ้งตัว
สู้สุดฤทธิ์เลยครับเมฆดำกอกัมปนาทนะครับไปดูไฮไลท์ครับ นี่แรกๆมาก็ยังมีบ้างนะครับออกอาวุธแต่ว่าพอ เวลาผ่านไปแล้วครับ ก็กลายเป็นอดัมเบนวาวาครับ ประเคนอาวุธชุดใหญ่ นี่พยายามเดินเข้าหานะครับพยายามจะเกาะแต่ว่าอดัมเบนวาวาไม่ยอมครับ นี่จังหวะรัวกำปั้น โอ้โหไม่ตอบโต้เลยครับ นี่ครับบล็อกให้อดัมเบนวาวาหวดอย่างเดียวแล้วก็ลูกนี้ครับเตะไปที่พับในครับอาการบาดเจ็บเห็นได้ชัดครับ กรรมการอนุกูลเห็นก็โอ้โหยุติการชกดีกว่าครับ พบกับคุณเอ็มเลยครับ
สุดยอด โอ้โห วันนี้นี่เราได้เห็นเลือด แล้วก็เห็นการ Knockout ไปเลยเรียบร้อยได้ด้วยว่านี่แหละครับ ศิลปะแม่ไม้มวยไทยมาหมดเลยครับ หมัดเท้าเข่าศอกครับ และผู้ชนะในคู่นี้ครับ The winner by T K O goes to Blue Corner Adam Ben Wawa from Morocco เอาชนะครับ เมฆดำกอกัมปนาทครับ ไปในยกที่ สาม ครับ หนึ่ง นาที สิบ วินาทีนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดมากๆ